สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนครับผม อ่ะ แวะเข้ามาทักทายกันครับ ช่วงบ่ายๆเที่ยงๆครับผม เริ่มงานครับบ่ายๆแดดกำลังร้อนๆครับผม มาชมเจ้ารถขุดครับผม เจ้ารถขุดซานี่ SY 135C ครับ เจ้าทรงพลังครับ ทำงานเร็วดีครับผม ตักดินนี่ได้มือละ100-200เที่ยวครับ สนใจต้องการผม ที่ ขุดโคกหนองนาโมเดล ที่งานปีปลา โทรเขา สอบถามเขามาได้ครับผม สำหรับวันนี้ก็รถดำวิ่งน้ำกันหาคันครับผม ค่อยๆวิ่งไปครับมือละ100-200เที่ยวครับผม ค่อยเป็นค่อยไปครับ พี่น้อง FC อ่ะ สำหรับเจ้ารถดำคันนี้ก็ JO 7D ครับ210ความเร็ว เทอร์โบครับผม รถล้อครับผม ตามไปด้วย เจ้าเดก้า205แรงครับ 6SL1 ครับผม แล้วก็มีเจ้าสมองเงิน เชียง JO7C ครับ175แรงม้าครับปั๊มสายครับผมแล้วก็ เจ้าเดก้า 6HL1 เหมือนกันครับ205แรงครับผม แล้วก็ ติดตามไปด้วยคันสุดท้ายก็เป็น JO7E 210แรงม้าครับเหมือนกันครับผมความเร็วครับผมเทอร์โบความเร็วครับ วันนี้ก็วิ่งกัน5คันครับพี่น้อง